ข่าวกีฬา การเปลี่ยนแปลงสนามกีฬาที่สงขลา และผลกระทบต่อทีมชาติไทย การเปลี่ยนแปลงสนามกีฬาที่สงขลายกกำลังใจของโค้ชวัง การเปลี่ยนแปลงสนามกีฬาที่สงขลาเป็นเรื่องที่ดึงดูดความสนใจของโค้ชวังธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูลหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทย หลังจากที่กรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ตัดสินใจย้ายสนามแข่งขันฟุตบอลชายรอบแรกกลุ่ม A จากสนามกีฬาติณสูลานจังหวัดสงขลาไปยังราชมังคลากีฬาสถาน โค้ชวังแสดงความเสียดายที่ไม่ได้แข่งขันที่สงขลา แต่ก็เห็นถึงข้อดีของการเปลี่ยนแปลงนี้ ด้วยเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงสนามกีฬาไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการเตรียมทีม แต่ยังส่งผลกระทบต่อการวางแผนการเดินทางและฝึกซ้อมของทีมชาติไทยด้วย การปรับเปลี่ยนแผนการเตรียมทีม โค้ชวังเผยว่าการเปลี่ยนแปลงสนามกีฬาได้ส่งผลต่อแผนการเตรียมทีมที่เดิมวางแผนไว้ว่าจะไปลองสนามที่สนามกีฬาติณสูลานจังหวัดสงขลาในวันที่ 10-18 พฤศจิกายน แต่ต้องมาปรับแผนใหม่ โดยอาจจะต้องเตะที่กรุงเทพมหานครแทน ข้อดีของการเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน โค้ชวังยังกล่าวถึงข้อดีของการเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งจะช่วยให้นักเตะได้รักษาความสดของร่างกายและมีเวลาฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่ อีกทั้งยังสามารถปล่อยนักเตะไปช่วยสโมสรได้แล้วกลับมาเล่นให้ทีมชาติไทยในรอบต่อไป การประชุมและวางแผนการเดินทาง เพื่อเตรียมความพร้อมในการเดินทางไปแข่งขันทีมงานจะต้องประชุมและวางแผนใหม่ ทั้งเรื่องการเดินทางที่พักและสถานที่ซ้อมของทีมชาติไทย เพื่อให้การเตรียมความพร้อมเป็นไปอย่างราบรื่น คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงสนามกีฬาจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของทีมชาติไทยอย่างไร คุณเห็นด้วยกับการปรับเปลี่ยนแผนการเตรียมทีมของโค้ชวังหรือไม่ ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นบทความนี้ได้